สวัสดีครับวันนี้พบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับนักเรียนวันนี้ยังเป็นวิชาคณิตศาสตร์ป .สอง นั่นเองโอเคนะซึ่งครั้งนี้นะครับครูณเด่นจะมาสอนเรื่องอะไรดีนะต่อจากครั้งที่แล้วดีไหมดีนะครับโอเคนะถ้าใครจำได้ครั้งก่อนครูณเด่นสอนเรื่องอะไรไปนะครับเรื่องการลบนั่นเองแบบแนวตั้งแล้วก็มีการทดหรือว่ามีการยืมมาหรือเราเรียกว่ามีการกระจายนั่นเองโอเคนะซึ่งวันนี้นะครับครูณเด่นจะมายกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนื่องจากมันไม่ง่ายเลยนะครับดังนั้นถ้านักเรียนพร้อมแล้วเนี่ยหยิบหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป .สอง เล่มหนึ่งขึ้นมาได้เลยครับเปิดหน้าหกสิบเก้านี่แล้วนักเรียนจะเจอหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับเป็นตัวอย่างที่เท่าไหร่เอ่ยตัวอย่างที่สองนั่นเอง ซึ่งนักเรียนคนไหนถ้าพร้อมแล้วนะหยิบขึ้นมาเรียบร้อยครับเออดินสอปากกายางลบอะไรเตรียมให้พร้อมนะคนไหนยังไม่หยิบรีบหยิบเลยนะครับครูณเด่นจะเริ่มสอนแล้วนะโอเคนะครับดังนั้นถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวครูณเด่นขอเริ่มตัวอย่างที่สองกันเลยครับมาดู ข้อนี้ครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาผลลบของห้าร้อยยี่สิบแปดลบสองร้อยเจ็ดสิบห้าครับเท่ากับช่องว่างนั่นเองซึ่งครูเด่นเคยอธิบายเป็นแผนภาพไปแล้วนิดนึงนะครับขออธิบายซ้ำแล้วกันนะมาดูครับ หมายความว่าทั้งหมดของนักเรียนเนี่ยประกอบด้วยสองสีแบบนี้นะอ้าวขอเล็กๆนิดนึงครับอ่านี่ประกอบด้วยสีแดงกับสีฟ้าครับซึ่งถ้านักเรียนนำสองสีนี้มารวมกันจะต้องได้ห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วทีเนี้ยเขาลบออกเท่าไหร่ลบสีฟ้าก็คือลบสองร้อยเจ็ดสิบห้าออกดังนั้นหมายความว่าคำตอบของนักเรียนจะเหลือแค่สีแดงนั่นเองโอเคไหม น่าจะได้นะครับน่าจะเห็นภาพเนาะดังนั้นก็ไปดูครับว่าห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยลบสองร้อยเจ็ดสิบห้าจะมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ซึ่ง เมื่อก่อนครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ใช่เมื่อก่อนโอ้โหเมื่อก่อนนานไปเนาะครั้งที่แล้วเองครับครูเล่นสอนไปแล้วว่ามันมีวิธีการอยู่กี่วิธีนะใครจำได้อุ้ยข้างหลังนี่ยกมือกี่วิธีครับนักเรียนสามวิธีนั่นเองเก่งมากๆเลยโอเคนะก็คือได้แก่อะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือมีการกระจายจำนวนมานั่นเองและสองตารางหลักครับและสามวิธีลัดนั่นเองครับโอเคนะวันนี้ครูณเด่นก็จะมาสอนครบทุกวิธีเหมือนเดิมเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับดังนั้นมาดูเลยขอวิธีแรกก่อนเลยครับ วิธีที่หนึ่งเป็นการหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายนั่นเองครับมาดู ดังนั้นครูณเด่นขอเขียนห้าร้อยยี่สิบแปดครับเป็นอะไรห้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าห้าร้อยครับสองอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบ แปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับแปดครับจบ และก็สองร้อยเจ็ดสิบห้าก็คือจะได้ว่าสองร้อยบวกเจ็ดสิบแล้วก็บวกอีกห้าครับครบนะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็วางหลักให้ตรงกันแล้วก็จับมาลบกันโดย นี่จุดสำคัญมากครูณเด่นย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าเวลานักเรียนลบต้องเริ่มลบจาก โอ้โหข้างหลังเสียงดีมากครับนักเรียนเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนนั่นเองเก่งมากๆเลยดังนั้นต้องเริ่มจากตรงนี้ครับก็คือจับแปดลบออกห้านักเรียนมีอยู่แปดนะดูนิ้วมือครูณเด่นนะครับมีอยู่แปดหักออกห้าก็คือฝั่งนี้หายไปเหลือเท่าไหร่หนึ่ง สองและสามนั่นเองครับโอเคนะครูเชื่อครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะลบกันเก่งแล้วดังนั้นครูณเด่นขอไม่สอนละเอียดแล้วกันครับเดี๋ยวมาดูครับแปดลบห้าเหลือสามครับต่อไปนักเรียนไปดูหลักต่อไปครับก็คือยี่สิบลบเจ็ดสิบครับ ตัวนี้สำคัญมากๆเลยครับนักเรียนมาดู เรามีอยู่แค่ยี่สิบครับนักเรียนจะไปลบออกเจ็ดสิบได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเรามีอยู่น้อยกว่าที่มันจะไปลบออกถูกไม่ถูกเช่นครูเรียนบอกว่าครูเรียนมีเงินอยู่สองบาทจะไปซื้อของเจ็ดบาทได้ไหมไม่ได้เออมันจะไปหักออกเจ็ดบาทไม่ได้ดังนั้นนักเรียนทำไงยืมนี่หรือเราเรียกว่าการกระจายดังนั้นเวลาเรายืมจำได้ไหมครับว่านักเรียนต้องยืมจากตัวไหนตัวก่อนหน้านี่ตัวก่อนหน้านะแล้วเวลาเราขอยืมตัวก่อนหน้าจะให้ยืมไหมให้ยืมครับไม่ให้ยืมได้ไหมไม่ได้ โอเคนะเขาใจดีเออเขาใจดีครับยืมตัวเลขยืมได้แต่ยืมเงินให้ยืมไหมอย่าให้ยืมนะ โอเคครูพูดเล่นนะนักเรียนมาดูครับดังนั้นยี่สิบเนี่ยมันไม่พอมันก็ขอยืมมาจากตัวก่อนหน้า จำได้ไหมเอ่ย เวลาเขาให้ยืมเขาจะให้เป็นจำนวนเต็มของหลักนั้นๆมาดูครับ ห้าร้อยเวลาให้ยืมไปก็จะให้ยืมไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยเพราะห้ามันอยู่ในหลักร้อยถูกไหมครับเวลามันให้ยืมก็จะให้ยืมทีละร้อยโอเคเนาะดังนั้นจากเดิมเขามีอยู่ห้าร้อยก็จะลดลงหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อยครับจบนี่เห็นภาพเนาะดังนั้นเวลาให้ยืมไปหนึ่งร้อยไอตัวที่รับไปเนี่ยคือเท่าไหร่ครับนักเรียนยี่สิบเขาให้ยืมมาหนึ่งร้อยแสดงว่าเราก็ต้องได้เงินมาเท่าไหร่สมมติสมมติเป็นเงินนะมีคนให้นักเรียนยืมมาหนึ่งร้อยนักเรียนก็ต้องได้รับเงินมาเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยนั่นเองโอเคไหมดังนั้นจากเดิมนักเรียนมีอยู่ยี่สิบเขาให้ยืมมาหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองซึ่งครูเนตรขอเขียนเป็นตัวสีแดงๆนะครับเห็นไหมเห็นภาพนั่นเองอ่ะดังนั้นมาดูต่อ พอนักเรียนยืมกันเสร็จสับปุ๊บนักเรียนลบต่อครับลบต่อโดยเมื่อกี้ลบในหลักหน่วยไปแล้วก็ต้องเริ่มลบในหลักสิบต่อก็คือตัวนี้ครับ ทีนี้ฟังครูณเด่นดีๆนะอ่ะครูเด่นขอใช้สีฟ้าครับ เราไม่ใช้ยี่สิบแล้วนะครับนักเรียนเพราะอะไรนักเรียนรู้ว่ามันลบไม่พอก็เลยไปยืมมาแล้วกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลบเจ็ดสิบครับลบให้ครูนักเรียนหน่อยเหลือห้าสิบเก่งมากครับ และหลักต่อไปครับ จากเดิมเขามีอยู่ห้าร้อยแต่ให้ยืมไปหนึ่งร้อยจะเหลือแค่สี่ร้อยครับแล้วนักเรียนก็ลบสองร้อยออกจะเหลือสองร้อยเก่งมากๆเลยดังนั้นตัวนี้จะได้มาแล้วครับว่า ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือสองร้อยบวกกับห้าสิบแล้วก็บวกกับสามนั่นเองซึ่งรวมกันแล้วทั้งหมดทั้งมวลเป็นสองร้อยห้าสิบสามนั่นเองครับ โอเคนะพอนักเรียนได้คำตอบแบบนี้เขียนสรุปให้ครูเรียนนิดนึงครับว่าดังนั้นเนี่ยหมายความว่าห้าร้อยยี่สิบแปดครับลบสองร้อยเจ็ดสิบห้าจะได้ผลลัพธ์เท่ากับสองร้อยห้าสิบสามนั่นเอง แล้วอย่าลืมเขียนตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะครับข้อแรกวิธีแรกไหนใครทันบ้างยกมือครับโอ้โห นี่เก่งมากๆเลยนะนักเรียนป สอง ของครูณเด่นนะครับคนไหนที่ยังไม่ทันนักเรียนสามารถไปดูย้อนหลังได้ตลอดเวลานะครับโอเคนะคนไหนที่ทันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันกับวิธีที่สองนั่นเองมาดูครับ วิธีที่สองครับเป็นวิธีการหาผลลบโดยใช้ตารางหลักนั่นเองครับมาดู ซึ่งถามว่าวิธีนี้ครูณเด่นสอนไปหรือยังสอนไปแล้วแต่วันนี้เพิ่มเติมคือมีการกระจายจากหลักสิบให้หลักหน่วยมีการกระจายจากหลักร้อยให้หลักสิบนั่นเองครับหรือเรียกง่ายๆว่าการยืมโอเคนะมาดูครับทีนี้ถ้าเป็นตารางหลักนักเรียนก็ต้องนำตัวเลขที่ลบกันไปใส่ในตารางหลักให้ถูกต้องนั่นเองก็คือเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ห้าร้อยยี่สิบแปดก็เอาไปใส่ครับห้าอยู่ในหลักร้อย สองอยู่ในหลักสิบและแปดอยู่ในหลักหน่วยครับ ต่อไป ลบด้วยสองร้อยเจ็ดสิบห้า สองอยู่ในหลักร้อย เจ็ดอยู่ในหลักสิบและห้าอยู่ในหลักหน่วยครับ นักเรียนก็ใส่แต่ละหลักให้ถูกต้องแล้วก็นำค่ามาลบกันโดย เริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนนั่นเองเก่งมากนี่เห็นไหมครูณเด่นไม่ต้องถามหลายครั้งแล้วนักเรียนยังจำได้เห็นไหมครับมาดู ดังนั้นเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนนะ แปดลบออกห้าเหลือสามโหง่ายมากเลยค่ะครูลบง่ายๆธรรมดาถูกไหมครับใช่ครับนักเรียนเพราะแปดมากกว่าห้าลบธรรมดาได้เลยเพราะมันพอโอเคนะต่อไปนักเรียนก็ต้องไปเริ่มลบจากหลักสิบต่อโอเคไหมมาดูหลักสิบครับ หลักสิบเมื่อกี้เขามีอยู่สองครับนักเรียนลบเจ็ดครับเอาละครับนักเรียนมันมีปัญหาครับผมมีปัญหาตรงไหนถ้านักเรียนมีอยู่สองนักเรียนจะไปลบออกเจ็ดได้ไหมเอ่ยไม่ได้ทำยังไงนะยืม ทีนี้เวลายืมยืมตัวหลังหรือยืมตัวหน้าครับยืมตัวข้างหน้านั่นเองครับไปยืมห้ามานั่นเอง ดังนั้นฟังครูณเด่นดีๆนะพอเป็นตารางหลักแบบนี้ครับห้ามันอยู่ในหลักร้อยเวลาเขาให้ยืมไปค่าของห้าจะลดลงทีละหนึ่งโอเคไหมครับนั้นจากเดิมมีอยู่ห้าให้ยืมไปหนึ่งเหลือสี่ครับดังนั้นไม่เขียนแล้วนะห้าเหลือสี่ครับ ต่อไปครับตัวที่รับไปจำที่ครูณเด่นบอกได้ไหมเอ่ย เวลาเขาตัวให้นะให้ไปทีละหนึ่งแต่เวลาตัวรับจะรับมาทีละสิบเพราะอะไรครับค่ามันคนละหลักกันโอเคนะดังนั้นเวลารับไปจะรับไปทีละสิบนะครับ ดังนั้นเดิมมีอยู่สองครับ ถ้ารับมาหนึ่งมันจะกลายเป็นแค่สามซึ่งสามลบเจ็ดพอไหมเอ่ยไม่พอดังนั้นนักเรียนต้องเข้าใจนะตัวให้ยืมหายไปทีละหนึ่งตัวยืมมารับมาทีละสิบนะครับโอเคนะหรือนักเรียนก็รับตามค่าประจำหลักนั้นๆมานั่นเองครับโอเคนะ ดังนั้นตอบครูณเด่นให้ชื่นใจหน่อยครับผมว่า เดิมเขามีอยู่สอง ห้าให้ยืมมาหนึ่งแต่ต้องหมายความว่าเขารับมาเท่าไหร่ครับสิบนั่นเองซึ่งเดิมมีอยู่สองนะรับมาสิบก็กลายเป็นสิบสองนั่นเองครับตรงนี้ ห้าให้ไปหนึ่งจากเดิมห้าจะเหลือสี่ครับ แล้วนักเรียนก็ไปลบกันต่อได้เลยโดยลบในหลักสิบครับมาดู สิบสองครับลบเจ็ดเหลือห้าเก่งมากครับ และนักเรียนก็ต้องไปลบในหลักร้อยต่อนั่นเองไปดูครับ ในหลักร้อยนะครับเมื่อกี้เดิมเรามีอยู่ห้าแต่ให้ยืมไปแล้วหนึ่งเหลือสี่หักออกสองจะเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียนเหลือสองนั่นเองเก่งมากดังนั้นจะเหลือสองนะ ตอนนี้ครูณเด่นก็ทำการลบออก ทั้งกี่หลักครับสามหลักคือหลักหน่วยก่อนนะหลักสิบแล้วก็หลักร้อยครับหมดแล้ว ทีนี้นักเรียนก็ทำการเขียนคำตอบได้แล้วครับข้างล่างคือผลลัพธ์ที่ได้มานะครับคือสองอยู่ในหลักร้อยห้าอยู่ในหลักสิบและสามอยู่ในหลักหน่วยดังนั้นตอบครูณเด่นอีกหนึ่งครั้งครับว่า ห้าร้อยยี่สิบแปดครับลบสองร้อยเจ็ดสิบห้าจะได้ผลลัพธ์เท่ากับสองร้อยห้าสิบสามนั่นเองอย่าลืมเขียนตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนี่เป็นไงครับผ่านไปแล้วกี่วิธีสองวิธีซึ่งครูณเด่นขอถามนิดนึงครับว่าคำตอบของเราเท่ากันไหม เอ้ยจำได้ใช่ไหมเอ่ยเท่ากันครับย้ำไปแล้วว่าไม่ว่านักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ตามคำตอบของนักเรียนจะต้องเท่ากันเสมอนั่นเองเหลือวิธีสุดท้ายครับวิธีที่สามวิธีนี้ครูณเด่นชอบครับนี่ และนักเรียนหลายคนชอบไหมเอ่ยน่าจะชอบเหมือนกันก็คือเป็นวิธีลัดนั่นเองครับโอเคนะมาดูวิธีลัดนิดนึงครับนักเรียน ตรงนี้อ่ะมาดูครับวิธีที่สามเป็นการหาผลลบโดยวิธีลัดนั่นเองซึ่งอันเนี้ยนักเรียนจะทราบเลยว่ามันคล้ายๆกับตารางหลักแต่แค่นักเรียนไม่ต้องใส่ตารางให้เขาแค่นั้นเองแต่มีจุดสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือต้องวางหลักให้ตรงกันครับ ดังนั้นครูเนตรขอวางเลยนะ จะได้ว่าห้าร้อยยี่สิบแปดครับลบเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับครูเด่นวางหลักตรงกันหรือยังตรงกันแล้วดังนั้นพอตรงกันแล้วนักเรียนก็เริ่มลบได้เลยครับแต่ต้องเริ่มลบจากหลักไหนนะ เอ๊ะโอ้ยข้างหน้าเก่งมากเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนครับนักเรียนเก่งมาก ครูณเด่นถามว่าครูณเด่นจะไปเริ่มลบจากหลักสิบก่อนได้ไหมไม่ได้นะครับนักเรียนผิดนะจ๊ะไม่ได้ไม่เอาไม่ทำนะครับต้องเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนั่นเองเดินมาดูครับแปดลบห้าเหลือสามครับไม่มีปัญหาพอต่อไปหลักสิบครับ มีอยู่สองครับแต่ไปลบเจ็ดเฮ้ย ไม่ได้ใช่ไหมเอ่ยมีอยู่แค่สองจะไปลบออกเจ็ดไม่ได้ครับต้องทำยังไงต้องยืม ซึ่งย้ำไปแล้วครับว่าเวลายืมเนี่ยต้องยืมจากตัวข้างหน้ามัน ตัวข้างหน้ามีอยู่ห้าเวลาให้ยืมจะให้ไปครั้งละหนึ่งดังนั้นให้ไปหนึ่งก่อนเหลือสี่ครับ ดังนั้นตัวข้างหน้าเหลือสี่นะครูณเด่นขอเขียนแบบนี้ครับ เหลือแค่สี่ทีนี้ตัวที่รับยืมไปต้องรับมาครั้งละสิบนะนักเรียนระวังดีๆระวังดีๆนะครับตัวที่ให้ยืมให้ไปทีละหนึ่งแต่ตัวที่รับต้องรับทีละสิบนะครับโอเคนะหรือจะรับตามหลักของมันนั่นเองโอเคนะมาดูครับ เดิมมีอยู่สองรับมาอีกสิบกลายเป็นสิบสองนั่นเองครับได้มาแล้ว เวลาได้เสร็จนักเรียนก็ทำการลบค่าปกติเลยตัวนี้ก็คือสิบสองลบออกเจ็ดดังนั้นนักเรียนนับครับจากเจ็ดไปจนครบสิบสองนับเท่าไหร่เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเท่าไหร่ห้าครับเดือนจะเหลือห้าและหลักร้อยก็จะได้ว่าสี่ลบเท่าไหร่เอ่ยสี่ลบสองเหลือสองนั่นเองครับเก่งมาก ดังนั้นข้อนี้นักเรียนจะได้คำตอบออกมาแล้ว เรียบร้อยครับคือสองร้อยห้าสิบสามนั่นเองซึ่งนักเรียนเขียนสรุปให้ครูได้นิดนึงว่าดังนั้นเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบแปดลบกับสองร้อยเจ็ดสิบห้าจะได้ผลลัพธ์เท่ากับสองร้อยห้าสิบสามนั่นเองเป็นไงครับทั้งสามวิธีคำตอบเท่ากันไหมครับเท่ากันหมดเลยทั้งสามวิธีนะครับโอเคเนาะดังนั้นถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูเด่นขออีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันแต่ตัวอย่างนี้ขอเป็นวิธีลัดแล้วกันครับโอเคไหมอ่าได้เนาะมาดูครับ ตัวอย่างที่สามเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดร้อยสามสิบสองครับลบสี่ร้อยห้าสิบแปดถ้าครูณเด่นใช้วิธีลัดครับเขากำหนดมานะว่าให้ใช้วิธีลัดนักเรียนก็ต้องวางหลักให้ตรงกันเก่งมากครับมาดู นี่นักเรียนวางหลักให้ตรงกันนะครับ วางตรงหรือยังตรงแล้วนักเรียนต้องเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนตรงนี้ครับ แต่นักเรียนสังเกตครับมันมีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วครับนักเรียนคืออะไรเอ่ย หลักหน่วยของมันคือสองครับไปลบแปดได้ไหมครับไม่ได้มีอยู่แค่สองจะหักออกแปดได้ไหมไม่ได้ไม่พอต้องยังไงนะโอ้โหเสียงดีมากครับนักเรียนคือต้องยืมมานั่นเองดังนั้นสองต้องไปยืมตัวไหนนะตัวก่อนหน้าครับดังนั้นสองต้องไปขอยืมมาจากสาม ซึ่งครูณเด่นย้ำไปแล้วว่า เวลาตัวที่ให้ยืมมันจะลดลงทีละหนึ่งครับ ดังนั้นจากเดิมมีสามให้ยืมไปหนึ่งเหลือสองครับนักเรียนยังไม่ต้องดูตรงนี้นะเหลือสองครับครูเด่นเขียนสองนะ ทีนี้ ตัวที่รับยืมมาต้องรับมาทีละสิบครับโอเคนะทีละสิบดังนั้นจากเดิมของเขาคือสอง รับมาอีกสิบกลายเป็นสิบสองเก่งมาก โอเคนะดังนั้นสิบสองลบออกแปดลบได้หรือยังได้แล้วเพราะสิบสองมันมากกว่าแปดครับดังนั้นนักเรียนลบให้ครูณเด่นนิดนึงสิบสองลบแปดเหลือสี่เก่งมากๆเลยโอเคนะ ต่อไปนักเรียนก็ต้องไปดูในหลักสิบต่อครับมาดู ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาอีกแล้วครับนักเรียนเอ๊ะปัญหายังไงนะ หลักสิบเหลือเท่าไหร่เหลือสองครับแต่ไปลบเท่าไหร่เอ่ยลบห้าเอาละครับ มีอยู่สองบาทเออจะซื้อของห้าบาทได้ไหมไม่ได้ไม่พอยืมเงินแม่ก่อนโอเคนะดังนั้นนักเรียนต้องใช้วิธีไหนเหมือนเดิมต้องยืมครับหรือเราเรียกว่าการกระจายนั่นเองโดยนักเรียนก็ต้องไปยืมตัวก่อนหน้าครับซึ่งตัวก่อนหน้าของเขาคือเจ็ดนะเจ็ดนะครับ ดังนั้นเจ็ดเวลาให้ยืมให้ยืมไปทีละหนึ่งจากเจ็ดจะเหลือหกครับ เวลาตัวที่รับมาต้องรับมาทีละสิบครับเก่งมากดังนั้น สองรับมาอีกสิบเป็นสิบสองนั่นเองนักเรียนก็เลยเขียนตรงนี้ได้ว่าเป็นเลขสิบสองนั่นเองครับ จะได้มาแล้วนะเหตุผลว่าทำไมตรงนี้ถึงเป็นเลขสิบสองและตัวนี้เหลือหกนั่นเอง พอนักเรียนได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนลบกันต่อเลยครับ ดูตัวต่อไปครับมาดู ดังนั้นหลักสิบจะเหลือเท่าไหร่ครับสิบสองลบออกห้าจะได้เจ็ดครับเก่งมากนี่ได้เจ็ดมาแล้วนะและหลักร้อยครับเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้จากเดิมเจ็ดเหลือแค่หกนะเพราะเขาให้ยืมไปแล้วครับดังนั้นหกลบสี่เหลือสองนั่นเองเป็นไงครับดังนั้นนักเรียนจะได้คำตอบออกมาแล้วก็คือสองร้อยเจ็ดสิบสี่เขียนสรุปให้ครูนิดนึงครับว่า ดังนั้นเนี่ยเจ็ดร้อยสามสิบสองลบสี่ร้อยห้าสิบแปดจะได้ผลลัพธ์เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบสี่นั่นเองครับโอเคไหมไหนใครเข้าใจบ้างยกมือให้ครูหน่อยโอ้โหนี่ข้อนี้ยากขึ้นนะครับเพราะอะไร เพราะถ้านักเรียนสังเกตนะข้อนี้หลักหน่วยก็ต้องไปขอยืมมาจากหลักสิบและหลักสิบก็ต้องไปขอยืมมาจากหลักร้อยโดยจุดสำคัญเลยนะครับนักเรียนต้องจำให้ได้ว่าตัวที่ให้ตัวที่ให้นะให้ไปทีละหนึ่งแต่เวลาตัวที่รับรับมาทีละสิบนะครับระวังดีๆเนอะเออพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับนักเรียนเป็นยังไงเอ่ยเข้าใจไหมเข้าใจนะครับนักเรียนจะเก่งขึ้นได้นักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้นะครับโดยใช้ควบคู่ไปกับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป สอง เล่มหนึ่งนั่นเองครับวันนี้โอ้โหได้ความรู้เยอะไหมเยอะนะครับจุดไหนที่ครูณเด่นเน้นย้ำนะครับนักเรียนจะพลาดตรงนั้นไปทบทวนความรู้มาดีๆนะครับนี่เก่งมากงั้นเดี๋ยววันนี้เนื้อหาได้เยอะพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวครูณเด่นขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันนะครับดังนั้นห้ามพลาดนะติดตามครูณเด่นได้ในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education